ความแตกต่างระหว่างการออกแบบบ้านรีโนเวทเพื่อปล่อยเช่า และการรีโนเวทพูลวิลล่าเพื่อปล่อยเช่า ความแตกต่างอย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็คือว่าบ้านที่รีโนเวทเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยต้องการความคุ้มค่า แต่พูลวิลล่าเนี่ยมันต้องการความว้าว ถ้าเป็นในฝั่งของบ้านปล่อยเช่าแบบทั่วไปใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาดูในเรื่องของความสะดวกสบาย ความสะอาด ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอย ความกว้างโอโถงต่างๆ ใช่ไหมครับ ว่าบ้านหลังนี้มีอุปกรณ์อะไรให้บ้าง และมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่ครบครันจำนวนห้องนอนเหมาะสมกับความต้องการ การใช้งานง่าย และการดูแลรักษาที่ง่าย และที่สำคัญก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของราคาค่าเช่าที่ผู้เช่ามีหรือความสามารถในการเช่านั่นเองนะครับ กับขนาดของบ้านพื้นที่ของบ้านที่ตอบโจทย์ตรงกัน แต่พอมาในฝั่งของพูลวิลล่าเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ ที่จะตัดสินใจได้ครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของบรรยากาศนั่นเองที่มัน กว้างขวาง พร้อมที่จะพักผ่อนมีบรรยากาศที่เงียบสงบ มีในส่วนของพื้นที่เฉลียงกว้างๆที่สามารถออกมานั่งเล่นพักผ่อนได้ มีพื้นที่กลางแจ้ง มีส่วนของแพนทรีที่เชื่อมต่อครัว สามารถทำอาหารแบบเล็กๆน้อยๆได้ มีพื้นที่สำหรับในการสังสรรค์ปาร์ตี้ มุมจัดเลี้ยงบาร์บีคิวต่างๆ ต้องการแสงธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งมีระบบ smart home ต่างๆ บ้านเช่าจะขายในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ แต่พูลวิลล่าปล่อยเช่าจะขายในเรื่องของประสบการณ์ และในเรื่องของความรู้สึก ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ลูกค้าที่มาเช่าบ้านพอเขาเข้ามาเสร็จมาดูบ้านโน่นนั่นนี่เสร็จแล้วก็จัดการตกลงเซ็นสัญญาใช่ไหมครับ แต่พอเป็นลูกค้าของพูลวิลล่าเนี่ยเข้ามาแล้วเขาจะเกิดอารมณ์แบบรอยยิ้ม ชอบมุมโน้นมุมนี้ถ่ายรูปและจินตนาการนึกถึงภาพบรรยากาศตอนที่เขามาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแต่ละมุมจำไว้นะครับว่าการรีโนเวทบ้านที่ต่างกันเพราะลูกค้าต่างกันนั่นเอง ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนของคุณที่เริ่มจะลงทุนอสังหานะครับ แล้วถามเขาว่าคุณอยากจะขายความสะดวกหรือความรู้สึกกันแน่ครับ